นาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge
เป็น playlist ที่เรียกได้ว่าอยากให้คุณผู้ฟังได้ขยับตัวกันนะคะ ในเมื่ออากาศมันสดใสแบบนี้ วันศุกร์ก็ขยับเขยื้อนตัวนิดนึง เพราะว่าที่ผ่านมาช่วงตกบ่ายแล้วเริ่ม เอาละโว้ย นั่งกันหงอยๆกันไปถูกไหมจะนั่งกันแบบลุ้นน่ะ ขาเนี่ยต้องอยู่ที่ทำงานสั่นไปหมดเลยนะ เพราะว่าใจอ่ะถึงบ้านแล้ว สภาพวันอังคารพุธพฤหัสที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้นะคะ แต่วันนี้แดดใสจริงอันนี้ต้องยอมรับแต่ว่าในหลายพื้นที่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไล่ชื่อเพลงกันไปแล้วกันว่าที่เราขยับตัวกันได้เมื่อสักครู่นี้มีเพลงอะไรบ้าง เริ่มต้นนะคะ แพ้ก็แค่พออันนั้นขยับยากหน่อย อันดับที่สิบสองค่ะ แล้วมาเริ่มขยับได้คือเก่งแต่เรื่องคนอื่น แล้วมา อ่า Blackpink กับ Pink Venom นะคะ แล้วก็มาต่อที่ทาทา Sexy Naughty Bitchy Sad Aerobic ให้เต้นกันเลย จริงๆอีกนิดเดียวก็จะเปิดแต่เพลงฝรั่งละชื่อนะคะ Love is Now ถูกป่ะ คนร้องก็คือ The Toys
ครับ
อ่ะทุกอย่างดูเป็นฝรั่งกันไปหมดเลยทีเดียวนะคะ เป็นช่วงเวลาที่อีกนิดเดียวจะ go inter แล้ว แต่ตอนนี้เราก็จะอยู่กับปัจจุบันของเรากันก่อนที่พูดเรื่องอดีตใช่ย้อนแย้งไหมอยู่กับปัจจุบันพูดเรื่องอดีตนะเอ่อต้องบอกก่อนว่ามีคุณผู้ฟังถามมาว่าพี่อ้อมหายรำคาญหนูหรือยังบางทีหนูก็คุยเล่นผ่อนคลายบ้างไม่ใช่อ้อมที่ต้องผ่อนคลายค่ะน้องต้องไม่ตัดสินอ้อมบ่อยๆอันเนี้ยเรื่องจริงเลยอันเนี้ยของแท้เวลาที่เราพูดแล้วทำให้คนอื่นเจ็บช้ำแล้วเราชอบพูดว่าเราพูดเล่น
ครับ อืม อืม
บางทีคนฟังเขาไม่เล่นด้วยนะคะเขาเจ็บเอาจริงอยู่ๆมาให้ตัดสินน้ำทุกวันเลยพี่อ้อมเป็นอย่างนี้พี่อ้อมเป็นอย่างนั้นเออไม่ได้ลำอืมก็นั่นแหละค่ะบางทีมันต้องมีถ้อยทีถ้อยอาศัยเขาเรียกว่าต้องปรับเปลี่ยนกันบ้างใช่ไหมพี่กวง
ใช่ครับ
แล้วถ้าชื่อเนี้ยพี่กวงเห็นข้อความเองพี่กวงเป็นยังไงอะก็หลายดอกอยู่นะคะแต่อ่ะก็เข้าใจได้อ่ะก็ค่อยๆปรับกันไปค่ะคุณผู้ฟังส่วนคำถามที่เราถามเอาไว้ว่าเมื่อวานคุณใช้เวลาอยู่บนรถนานกันขนาดไหนมีความเจ็บช้ำอยู่ในข้อความไหมหรือมีความปลงดีกว่าก็คือข้อความของคุณผู้ฟังบอกว่าเอ่อถ้าถามถึงความอยู่บนรถนะคะเมื่อวานนึกถึงเวลาทำงานโดยปกติทำงานวันละแปดชั่วโมงแบ่งเป็นเช้าสี่บ่ายถึงเย็นสี่อันนี้สงสารเลยอะรถติดเย็นค่ำอีกสี่ใช้ชีวิตนอกบ้านสิบสองชั่วโมงอะแต่สี่ชั่วโมงนี้โหดมากเลยนะเฉพาะเย็นค่ำไม่นับติดเช้านะ
ใช่ครับ
จากมหัวเฉียวแยกบางนาติดสะพานกลับรถทุกสะพานที่มีบนเส้นบางนาซึ่งเส้นบางนาเนี่ยมีสะพานกลับรถหลายจุดนะคะ
เยอะใช่ หลายจุดครับ
เพราะว่าเขายูเทิร์นข้างล่างไม่ได้เพราะมันเป็นถนนที่เรียกได้ว่าเชื่อมระหว่างข้ามจากกรุงเทพไปชลบุรี
ใช่ ถูก ถูกต้อง รถวิ่งค่อนข้างเร็ว เขาก็เลยทำเกือกม้าให้ ให้กลับรถ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครใช้เส้นนั้นก็จะเห็นสภาพเลยพอมันมีเกือกม้าที่ต้องกลับรถคุณผู้ฟังของเราเลยบอกว่าติดวนลูปค่ะถ้าวิ่งเส้นหลักจริงๆอ่ะจะเร็ว
อืม
แต่พอกลับรถบริษัทรับส่งวิ่งคู่ขนาน
ใช่
หลับได้หลายตื่นแล้วคุณผู้ฟังก็ยิ้มมาประหนึ่งว่าปลง เพราะอ้อมบอกว่ามันมีบางคนบางติดเท่าที่เห็นน่ะนะคะเขาบอกว่าเซ็นทรัลเวิลด์ไปเมกาบางนาน่ะสี่ชั่วโมงครึ่ง
ถูกต้อง
เมื่อวานก่วงกลับบ้านเร็ว
สี่ชั่วโมงเหมือนกัน
สี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงตอนนี้จากอโศกนะคะเพื่อจะไป
นั่นแหละแถวเนี้ยเส้นผมอยู่ในเส้นทางเดียวกับคุณผู้ฟังเลยเนี่ยเส้นบางจากบางนาไปหัวเฉียวเส้น
แถวแถว เขาเรียกอะไรอ่ะ ไปหัวฉิวแถวนั้นก็คือไปเรียกบางนาสมุทรปราการ
ใช่ครับ เส้นบางนาตราดถูกต้องครับ
ก็คือ average อะถ้าเกิดฝนไม่ตกรถไม่ติดธรรมดาฝนไม่ตกรถติดปกติ
อืม อืมก็ชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงอะไรเงี้ยใช่ครับ
จะอยู่แถวชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง สองเนี่ยคือรับไหวแต่อ้อมเคยได้ยินกวงบอกว่าสี่มาแล้วในวันที่รถติด
ใช่ ใช่ครับ ใช่
หนักๆเพราะฉะนั้น average ตอนนี้หลายๆคนใช้เวลาบนถนนช่วงเย็นวันไหนที่ฝนตกจะตกอยู่แถวสี่ถ้าข้ามมาที่ ข้ามข้ามเลยนะ
อือฮึ
คนละแดนอ่ะเพราะว่าอย่างคุณผู้ฟังบอกว่าพระนกตอนนี้ฟ้าสดใสบ้างใช่ไหมแต่ไม่ได้บอกว่าเมื่อวานสภาพพระนกเป็นยังไงกัลปพฤกษ์เนี่ยก็แดดดียังคิดเลยว่าจะไปไหนดีอ่าไปเลยนะคะแต่ว่าอย่าไปแหล่งที่เสี่ยงอ่ะ
มาแล้วนะของเราอะ
เออมันยังก็ยังใสอยู่บ้างแต่มีความเทานิดๆนะคะ
เมฆดำมาแล้วอืม
ก็สาทรมีแดด แต่ว่ามีเสียงฟ้าร้องให้ตื่นเต้นลุ้นห้าโมงเย็นนะคะเออจริงๆเมื่อวานมีเมื่อกี้มีเห็นข้อความส่งมานะว่ารถติดอยู่ตรงไหนอะหาไม่เจอแล้ว
ใช่ กินอย่างพระโขนงเอกมัยทองหล่อของพี่อ้อมอะ
อ่ะอันนี้ส่งมาแล้วไม่แต่หมายถึงว่าเมื่อวานที่ติดอยู่ตรงไหนบ้างอะอ้อมหาไม่เจอแล้วมันหลุดหลุดไปแต่นั่นแหละแปลว่าคุณผู้ฟังใช้เวลากันอยู่ในรถนาน
<chuckles> ครับ อือฮึ
นานจริงๆแต่บางคนบอกว่าเมื่อวานน่ะใช้วิธีตัดสินใจออกจากที่ทำงานสามทุ่มสามทุ่มครึ่งไปเลย
อืมอืม
ก็เลยไม่โหดมาก
ครับ
ก็คืออย่างที่บอกไงบางคนใช้เวลาออกเร็ว
อืม
เสี่ยงดูว่าจะรอดไหม
อืม
ในขณะที่บางคนไม่อ่ะขอปักหลักก่อน
ทิ้งตัวไปเลย
แล้วก็ค่อยออกรวดเดียวดึกๆไปนะคะก็แล้วแต่นะคะแต่ที่แน่ๆบางครั้งพอรถติดอยู่ในรถนานๆ
อือฮึ
คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ปะ
ครับใช่
เราจะรู้สึกอึดอัด
อืม
ถามว่าติดอยู่ในรถนานๆสิ่งที่เราทำทำอะไรบ้าง ดู
ก็ฟังเพลงเล่นโทรศัพท์ดูมือถืออะไรไปเรื่อยๆโอ้แบตแบตโทรศัพท์เดี๋ยวนี้อยู่ได้ครับห้าพันมิลลิแอมป์อยู่ได้ทั้งวัน
ไม่กลัวแบตหมดหรอ เอาจริงๆ อยู่ได้
อยู่ได้ครับ
ต่อให้เราดู YouTube ไปเรื่อยๆเหรอ
อยู่ใช่ผมก็ดูยูทูบไปผมก็ฟังเพลงดูหนังอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ได้
คือแต่มันต้องเป็นโทรศัพท์ที่ใหม่หน่อยป่ะ
ใช่รุ่นใหม่หน่อย
ถ้าของอ้อมคงไม่รอด
ก็น่าจะเป็นหนึ่งก็
อ่ะยังอยู่
ก็พก power bank หนึ่งก้อน
ก็หนักอีก
<chuckles>
ใช่ไหมแต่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 ถ้าเกิดว่ามันมีแบตมันก็ยังพอรอดมันยังรู้สึกว่าอุ่นใจใช่ไหมจะทำอะไรมันยังติดตามข่าวสารอะไรได้ด้วยใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ ต้องถูกต้องครับ
แต่ว่าถ้าบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าควบคุมอะไรไม่ได้บางคนฟังไอ้นั่นก็แล้วคุยกับเพื่อนก็แล้วอึดอัดเคยเป็นไหมคะคุณผู้ฟังว่าเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้และสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำแคะแกะเกา คุณเคยเป็นป่ะอ้อมเหมือนเป็น ว่าสมมติอ้อมไม่รู้เลยว่าอ้อมเครียด จนอ้อมรู้สึกว่าอ้อมแกะจมูกหรือแกะอะไรที่มันนูนบนหน้า
อืมอืมอืมไปเรื่อยๆใช่ไหมอืม
เนี่ยอยู่ๆจะรู้สึกว่ามีอะไรนูนแล้วไม่พอใจทั้งๆที่มันอยู่กับเรามาได้ตั้งนานแต่วันที่เราปกติมันจะไม่รู้สึก
อืม
แต่พอวันที่มันควบคุมอะไรไม่ได้อะ บนหน้าเนี่ยหรือแผลอะไรเงี้ย
อืม
จะรู้สึกอยากแกะทันทีคุณผู้ฟังลองสังเกตตัวเองนะคะบางคนจะลงกับการแกะแคะเกาบางคนจะเป็นในการจัดโต๊ะจัดของเพราะเราคุมอะไรไม่ได้เนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือจัดสิ่งตรงเนี้ย
อืม
จับให้มันอยู่ในระเบียบที่เราควบคุมได้เพราะฉะนั้นแต่บางคนก็อาจจะระบายออกในการตะโกนก็ได้ถ้าอยู่ในที่ที่โอเคนะ
อือฮึ
แต่สำหรับคนที่แคะแกะเกาอันหนึ่งมันน่าสนใจเพราะว่าถ้าเกิดคุณแคะแกะเกาผิดสิ่งที่ตามมาจะเป็นแผลฝังใจเลยนะว่าแผลนี้ฉันได้ตอนที่ติดเส้นนี้หรือฉันเครียดอะไรวิธีไหนที่ทำถูกหรือผิดเมื่อมีแผลเราเคยได้ยินกันใช่ไหมคะ
ครับ
เขาบอกว่าห้ามแคะแกะเกาแผลถ้าไม่อยากเป็นแผลเป็นถามว่าเรื่องนี้จริงไหม
อืม ครับ
คุณคิดว่าจริงหรือเปล่า
ผมว่าจริง มันอาจจะทำให้ติดเชื้อ แล้วก็น่าจะมีโอกาสที่จะเป็นแผลเป็นได้
มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะคณะแพทยศาสตร์เขาบอกไว้ว่าจริงนะคะเรื่องนี้
อืม
การแคะแกะและเกาแผลจะทำให้เกิดรอยแผลเป็นนูนได้กรณีแผลมีการติดเชื้อให้ใช้ยาทาแผลที่มีส่วนประกอบของยาปฏิชีวนะ และถ้าเกิดคุณโดนเป็นแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก
อือฮึ
ให้รีบทายาสีฟันคุณคิดว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่
เออ ผมเชื่อว่าน่าจะมีส่วน แล้วเราเชื่อกันมาอย่างงั้นน่ะ
มันเป็นชุดความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าโดนไฟลวกไอ้เด็กน้ำร้อนลวก
ชุดความเชื่อ อืม
เราโปะยาสีฟันก่อนเลยเขาบอกว่าไม่จริงนะคะ
ยาสีฟัน อืม ครับ
อย่ารีบทาหากเป็นแผลเล็กน้อยให้ประคบเย็นจ้ะ
อืม
หากเป็นแผลบริเวณกว้างพบแพทย์จ้ะ
อืม
ชัดเจนนะจ๊ะ
ครับ
ส่วนแผลตุ่มน้ำใสที่คิดว่าจะต้องเจาะออก
อืม
โอ้โหเวลาเห็นใครมีตุ่มหรือตัวเองมีตุ่มนี่
อือ ๆ
อยากเล่นบทเป็นแพทย์เลยอยากทำหัตถการ
อืม อืม
อยากเจาะจริงๆ
ครับ
เขาบอกจริงครึ่งเดียว
อืม
มีจริงครึ่งไม่จริงครึ่งนะ
อือฮึ ๆ
แผลตุ่มน้ำไม่เกินหนึ่งเซนไม่ต้องเจาะ
ใช่ ปล่อยไว้เดี๋ยวก็จะหายไปเองอืม
มันจะแห้งเหือดของมันได้เอง
อืม
ส่วนแผลตุ่มน้ำขนาดเกินหนึ่งเซนไม่ได้แปลว่าให้เจาะนะคะ
อือฮึ
พบแพทย์ค่ะ
ครับ
เพราะว่าแพทย์จะเจาะด้วยวิธีปลอดเชื้อ
อืม
ถ้าเราเจาะเอง
ติดเชื้อ
มันจะติดเอาและถ้าเกิดว่าไม่อยากเป็นแผลเป็นหรือเป็นแบบแผลนูนๆที่เรียกว่าคีรอยด์เนี่ย
อืม ครับ
โบราณเขาไม่ให้กินไข่แต่ถ้าถามหมอแผนปัจจุบัน
อืม ไม่เกี่ยวอืม
กินได้เลยปกติเลยนะคะเขาก็บอกว่าไข่ไม่ได้ทำให้เกิดแผลนูนสามารถกินได้และทำให้แผลปิดเร็วขึ้นด้วยซ้ำเพราะมันมีโปรตีน
อือฮึ อือฮึ โปรตีน ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อแนะนำเมื่อมีแผลถลอกค่ะล้างด้วยน้ำเกลือหรือว่าน้ำสะอาดทันที
ครับ
หลีกเลี่ยงแสงแดดหรือทาครีมกันแดดเพื่อไม่ให้เกิดรอยดำแผลเล็กบริเวณที่ไม่เสี่ยงต่อการเสียดสีไม่จำเป็นต้องปิดแผลนะคะแต่ถ้าเกิดว่าแผลเนี่ยอยู่ในบริเวณที่ต้องเสียดสีแนะนำให้ปิดแผลเพื่อป้องกันการติดเชื้อเผื่อเอาไว้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าอึดอัดคับข้องใจนั่งในรถนานทำอะไรไม่ได้แล้วไปแกะแผลอ่ะฟังอันนี้ไว้เผื่อเป็นประโยชน์
อี เอฟ เอ็ม Fandom Live.